เคยได้ยินคำว่าสะบักจมไหมครับ วันนี้ครับจะมาสอนครับว่าสะบักจมเช็คยังไงง่ายๆ มาทำตามกันเลยครับ วิธีการเช็คง่ายๆนะครับ ว่าเพื่อนของคุณสะบักจม หรือกล้ามเนื้อสะบักมีปัญหาหรือเปล่า ให้เพื่อนของคุณหันหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็สมมติปวดสะบักข้างซ้าย ให้ไขว้หลังฝั่งซ้ายข้างเดียว ข้างขวาไม่ต้องไขว้หลังนะครับ สังเกตครับเราก็คลำขอบตรงนี้ จะเจอจุดนูนๆตรงนี้เรียกว่าขอบล่างของสะบักนะครับ เราก็กดค้างไว้เลย 3 วินาที แล้วก็ห่างขึ้นไปประมาณสัก 3 เซนติเมตร กดค้างไว้อีก 3 วินาที แล้วก็ไปจุดที่ 3 อีก 3 วินาที ถ้าคนไข้มีการปวดตรงนี้ แสดงว่ากล้ามเนื้อรอมบอยด์หรือกล้ามเนื้อขอบสะบักด้านในมีปัญหา แต่เรามากดอีกข้างนึงด้วยเหมือนกันก็คือสะบักด้านนอก ถ้าตรงนี้กดแล้วเจ็บเหมือนกันครับ แสดงว่ากล้ามเนื้อ infraspinatus หรือกล้ามเนื้อขอบสะบักด้านนอกมีปัญหา ลองไปเช็คกันดูนะครับว่าเพื่อนของคุณปวดสะบักหรือสะบักจมหรือ